ผมพบข้อความในโทรศัพท์จากฮาเวล บูร็อก เขาเสนอขายเกี่ยวกับการฝึกซ้อมส่วนตัวกับเขา แต่ความคิดที่จะใช้เวลาที่เหลือในการถ่ายภาพคู่ครองที่นอกใจทำให้ผมป่วย ผมจำซาร่าได้ คนดีของผมอาจอ่อนแอได้ และผมก็ไม่อยากได้กำไรจากสิ่งนั้น อยากทำสิ่งดีๆกับชีวิต บาบาร่าบอกให้หลับตา แล้วนึกภาพอนาคตที่อยากได้ให้ตัวเอง แต่พอหลับตาลง ทั้งหมดที่ผมได้ยิน ก็คือเสียงหัวเราะ พอเปิดมาก็ไม่ดีขึ้นเลย รู้สึกเหมือน HIS ขึ้นทุกวัน เห็นเด็กๆใส่เสื้อยืดของพัคชิวนีแฟนสาวของเขา ผู้คนสวมหน้ากากตัวตลกหน้าศาลหลักเมือง ตะโกนขอให้ปล่อยตัว หนุ่มพังในเมือง พยายามทำให้ตัวเองดูเหมือนตัวตลก เพื่อข่มขวัญเพื่อนร่วมชาติของพวกเขา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมย้อมเส้นผมสีดำตามคำแนะนำของบาบาร่า แต่มันรู้สึกงี่เง่ากว่าที่เคย ผมรู้สึกห่างไกลกับคำว่าชายหนุ่ม ผมบอกบาบาร่าว่าผมต้องการเกษียณในที่ที่อบอุ่น แต่ผมไม่มีเงินจะเกษียณในอพาร์ตเมนต์แม่บ้านของตัวเองมานานกว่า 1 หรือ 2 ปีแล้ว รู้สึกเหมือนพวกเขากำลังหัวเราะเยาะผมอยู่ หลังจากความบ้าคลั่งรอบสุดท้ายที่ชีวิตนี้ลากผมเข้าไป ผมคิดว่าผมเสร็จแล้วว่าจะไม่ได้กลับมาเป็นตำรวจอีกแล้ว ผมจำได้ว่าตอนที่ได้ยินข่าวการโจมตีของโจ๊กเกอร์ครั้งใหม่ แต่ผมบอกตัวเองว่ามันอยู่ในมือของคนอื่นแล้ว ผมปล่อยให้ตัวเองกลับไปนอนต่อ สิ่งที่เขาทำกับบาร่าเกือบจะทำให้ผมพังทลาย แต่เธอยังมีชีวิตอยู่และเรียนรู้ที่จะเติบโต เป็นการรู้ว่าเขามีส่วนช่วยลูกชายของผมเกินขอบเขตเป็นครั้งสุดท้าย เจมมีเส้นทางที่ยากลำบาก เขาต่อสู้กับความชั่วร้ายที่ลึกซึ้งและทรงพลังในตัวเขาเอง เขาต่อสู้เพื่อที่เขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมและน้องสาวของเขา แต่สุดท้ายที่สุดแล้ว ไอ้ตัวตลกก็รู้ว่าสามารถใช้เขาเป็นอาวุธต่อสู้กับครอบครัวของผมได้ และเขาก็ทำแบบนั้นด้วย